มีพืชอีกประเภทนึงครับคือมันสำปะหลังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้ฉีดระยะไหนบ้างแล้วก็ฉีดกี่ครั้ง เหมือนกันครับ
ฉีดมันสำปะหลังเคยทำปุ๋ยมาทุกตัวแล้วก็บางตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนเหมือนแคปซูลนาโนตัวแคปซูลนาโนเรามีโพแทสเซียมสูงนะครับมันจะเร่งเร่งหัวได้ดีนะครับการเร่งหัวได้ดีสร้างแป้งได้ก่อนเร็วมันจะมีช่วงรอฝนอยู่นะครับถ้าเราเร่งให้มันเกิด เกิดแป้งได้เร็วเนี่ยตัวนี้ก็พัฒนาให้มันใหญ่อย่างเดียว บางทีเนี่ยถ้าไปใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยตัวอื่นเนี่ย หลังจากมันประมาณสามเดือนแล้ว เริ่มเริ่มสร้างแป้งสลัดใบเริ่มสร้างแป้งอย่างเงี้ยนะครับแต่พอใช้แคปซูลนาโนเนี่ยเดือนประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยมีแล้วแล้วแต่พันธุ์ของมัน นะครับรากของมันสำปะหลังเนี่ยมันจะมีสองชนิดนะครับเรียกว่ารากหากินกับรากแป้งนะครับเมื่อมันสร้างรากแป้งปั๊บเนี่ยแต่เนี้ยรอที่ใหญ่อย่างเดียวมันสร้างสร้างรากแป้งแล้วเพราะฉะนั้นใช้แคปซูลนาโนเนี่ย เราใช้ได้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์แล้ว นะครับเวลาไปปลูกเนี่ย ก่อนที่จะปลูกเนี่ยมันต้องรอฝนตกมาก่อนครั้งหนึ่งให้ดินมันเปียก แล้วก็ไปปักแล้วเราต้องคำนวณนะเกษตรกรเขาคำนวณฟ้าดินว่าไม่ใช่ตกวันเดียวหายไปเลยอีกสองเดือนสามเดือนนี้ไม่ใช่เขาจะรู้ว่าฝนตกต่อกันอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะสองครั้ง พอเริ่มเปียกปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอามันไปปักพอปักปั๊บเกิดฝนไม่ตกเลยคนนี้แรงเลยคนนี้มันตายก่อนเลยซ่อมเยอะเลยนะครับอ่านี่เสริมมาหน่อยว่าซ่อมเยอะเราเอาไปแช่ก่อนแช่ท่อนพันธุ์เนี่ยแคปซูลหนึ่งน้ำยี่สิบลิตรหรือสองแคปซูลก็ได้ในการแช่เนี่ยถ้าจุ่มยกเนี่ยสองแคปซูลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแช่ไว้ประมาณสักแปดถึงสิบชั่วโมงแช่นานๆเนี่ยก็น้ำยี่สิบลิตรพอนะครับให้มันดูดซึมเข้าไปใน พืชพวกนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามีไส้นะต้นมันจะมีไส้พวกกระถินพวกอะไรพวกนี้มันจะงอกรากของมันเองได้นะครับให้มันซึมเข้าไปในไส้ขอให้สารเนี่ยซึมเข้าไปในต้นนะครับแต่ถ้าจุ่มยกก็เข้มหน่อยนะครับเอาไปปักเลยปักแล้วนี่มันจะทนแรงอ่ะมันจะทำให้ทนแรงรอฝนได้นานเพราะมันไม่ตายนะครับอย่างน้อยไอ้น้ำที่จุ่มที่มันดูดเข้าไปมันก็จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงและน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยน้ำผสมธาตุมันไม่ใช่น้ำเปล่ามันน้ำผสมธาตุมันจะเข้าไปเมื่อเข้าไปในเซลล์ของพืชมันจะแตกตัวแตกตัวแล้วมันก็จะทำให้ทนได้นานขึ้นรอฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเสริมนิดนึงว่าเวลาที่จะปลูกมันสำปะหลังเนี่ย นะครับ พอฝนจะตกให้คำนวณมันได้ว่า ก่อนจะไปปักดำเนี่ยให้ดินมันเปียกมันมันชุ่มก่อนนะแช่รากไว้แล้วหลังจากนั้นก็มันแตกกอเวลา อ่าเวลาที่ฉีดพ่นครั้งต่อไปก็ขอให้มันมีใบ นะครับให้มันมีใบที่รับได้ฉีดพ่นให้ผ่านอย่าไปฉีดพ่นให้เปียกฉีดไปอย่างนี้เวลาไปแนะนำเขาจะไปขายเขาใช้ปุ๋ยเคมีอะไรใช้ให้เหมือนเดิมอย่าไปเปลี่ยนเขา อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขานะครับถ้าท่านเปลี่ยนเขาคือท่านจะขายปุ๋ยไม่ได้เลยนะครับเขาใช้อะไรก็ใช้เขาอยู่ พยายามจะเปลี่ยนเขาแต่พยายามให้เขาลดจำนวนลงได้นะครับเพื่อเขาประหยัดต้นทุน นะพอเราซื้อของเรามันต้องเพิ่มต้นทุนประหยัดแล้วดินเขาจะปรับสภาพที่ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยปีที่สองปีที่สามอย่างนี้นะครับเพราะไอ้ธาตุที่เราให้ธาตุมันแข็งมันก็เหมือนกับเขาให้ปุ๋ยเคมีมันไม่มีฟิลเลอร์นะแต่ว่ามันไม่ตกค้างนะครับเพราะมันสลายตัวได้เร็ว ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันค่อยๆไปมันต้องผ่านกันมันไม่เป็นนาโนธาตุมันแตกตัวไม่เร็วมันต้องใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกินช้าเมื่อกินช้าถึงเวลาที่เก็บผลผลิตแล้วมัน